ถ้าถามถึงรถครอบครัวนะครับ เป็น SUV สไตล์แบบ ห้า ที่นั่ง จะหนีไปไหนไม่ได้เลยครับ นอกจาก Subaru Forester นี่คือ The All New Forester ไอ เอส EyeSight นะครับ มาแล้วเป็นรถ ซี บี ยู นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ถ้าขึ้นชื่อว่า Subaru แล้วเนี่ย คุณจะนึกถึงอะไร เรื่องความทนทาน เรื่องความแรง และก็สมรรถนะในการขับขี่ถูกไหมครับ สวัสดีครับ ผมเหน่งจาก DriveAutoBlog วันนี้ผมอยู่กับ The All New Subaru Forester คันนี้เตรียมนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ คาดการณ์ว่าราคาก็อยู่ช่วงประมาณล้านปลายๆนะครับสำหรับคนที่รอแฟนดาวลูกไก่เนี่ยเตรียมแคะกระปุกรอได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลย ก็คือตัวบอดี้ตัวถังนะครับ มีการปรับเปลี่ยน subframe ต่างๆนะครับ ให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น แน่นอนครับเสริมมาด้วยสมรรถนะที่ทำให้ขับขี่ดีขึ้นด้วย แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนระบบของเครื่องยนต์นะครับ มีการจูนมาใหม่ ใช้รหัสเครื่องยนต์เป็นรหัส เอฟ บี สองห้า นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตร เป็นสไตล์เครื่องยนต์ของ Subaru อยู่แล้ว เป็นสูบนอนก็คือบ็อกเซอร์ แล้วมีการปรับเปลี่ยนจุดยึด แล้วก็ตำแหน่งของการวางเครื่องใหม่ จุดยึดต่ำลงเล็กน้อย ทำให้ขับขี่ดีกว่าตัวโมเดลก่อนหน้านี้นะครับสำหรับเครื่องยนต์นี้มีการปรับจูนแล้วก็รองรับมาตรฐานยูโรไฟว์แล้ว เครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เก้าจุดเจ็ด วินาที ก็สำหรับรถ Forester นะครับ เป็นรถที่เหมาะกับการขับขี่ท่องเที่ยวเดินทางไกลได้ความสะดวกสบายนะครับ แล้วก็เรื่องสมรรถนะในการขับขี่ในเส้นทางกึ่งออฟโรดหรือสไตล์ cross country เขาก็คือจุดเด่นเหมือนกัน เรื่อง X Mode นะครับ ในการขับขี่ของ Subaru เนี่ยจะเป็นระบบขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อแบบสมมาตรนะคือ สอง ล้อคู่หน้าแล้วก็ สอง ล้อคู่หลังแยกกันทำงาน และระบบส่งกำลังนะครับสำหรับเกียร์ชุดใหม่คันนี้ได้เป็นเกียร์ Linearmatic นะครับ แปด สปีด และระบบขับเคลื่อนจะกระจายกำลังสู่ล้อเป็นแบบสมมาตรด้านหน้าและด้านหลัง ก็ทำงานร่วมกันกับชุดเกียร์แล้วก็สมองกล ทำให้รถขับขี่ได้มีเสถียรภาพและการทรงตัวที่ดีไปได้ในทุกเส้นทาง บอกได้เลยว่าเหมาะและน่าใช้มากๆ รอดูอยู่ที่ราคาว่าราคาจะไปจบที่เท่าไหร่นะครับ มิติตัวถังของรถคันนี้นะครับ ความยาวด้านหน้าถึงด้านหลัง สี่พันหกร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร มีความยาวมากกว่าเจเนอเรชันก่อนถึง สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ก็กว้างกว่าเจนก่อนเหมือนกัน สิบห้า มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ มิลลิเมตร wheelbase จุดกึ่งกลาง ดุมล้อหน้าถึงดุมล้อหลังอยู่ที่ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ground clearance จุดต่ำสุดของใต้ท้องรถนะครับ อยู่ที่ สอง ร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ก็คือ ยี่สิบสอง เซนนั่นเอง ground clearance ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ เหมาะสำหรับสไตล์ออฟโรดเลย เพราะว่ารถกระบะยกสูงบางคัน จุดต่ำสุดของรถยังอยู่แค่ระดับ สิบแปดถึงสิบเก้า เซนติเมตรเท่านั้น คันนี้สูงถึง ยี่สิบสอง เซนติเมตร รถคันนี้มีการตกแต่ง shape ไฟใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ และตัวไฟ Daytime Running Light จะเป็นเส้นสายบริเวณนี้นะครับ และมีไฟเป็น Headlight ก็คือไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ไฟเลี้ยวก็จะใช้เป็นไฟ Daytime Running Light แล้วก็กระพริบสลับกันเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ก็ดีไซน์สวย นี่คือเบ้าเดียวกันเลยนะ เบ้าไฟ shape ไฟเขานะครับ ไฟ Daytime ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟหน้าอยู่ในเบ้าเดียวกันเลย เพราะว่า shape เนี่ยดูเหมือนจะแยกนะครับ แต่ไม่ได้แยก มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าไม่มี มีกล้องด้านหน้าแล้วก็กล้องรอบคัน มีระบบ EyeSight นะครับ ที่สามารถขับขี่แบบอัจฉริยะ ขึ้นชื่ออยู่แล้วของ Forester เนี่ย ขับขี่ดี ระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะครับ บริเวณกระจังด้านหน้านะครับ จะเป็นสี Piano Black เป็นสีดำตัดกันกับตัว Key Color สีรถนะครับ นี่แล้วก็สัญลักษณ์ดาวลูกไก่ Subaru นะครับ มีกระจังช่องกระแสอากาศเปิดรับเข้าไป ดูบึกบึนตามสไตล์ Subaru เลยครับ นี่บริเวณคิ้วซุ้มล้อนะครับ เป็นพลาสติกสีดำกันรอยนะครับ มาพร้อมกับแม็ก สิบแปด นิ้วนะครับ รัดมาด้วยยาง สองสองห้า ห้าห้า อาร์ สิบแปด มีดิสเบรกมาให้ทั้งหน้าและหลังนะครับ มีการกุซุ้มล้อนี่และระบบกันสะเทือนช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบ MacPherson Strut นะครับ รถคันนี้เนี่ยเขามีการใส่ insulator การซับเสียงภายในห้องเครื่องด้วย ต้องการให้รถคันนี้มีความเงียบภายในห้องโดยสารมากยิ่งขึ้นนะครับ การออกแบบการดีไซน์ทุกอย่างเขาเก็บรายละเอียดมาอย่างดีนะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอบริเวณฝาโปร่งนะครับ จะเป็นวัสดุอลูมิเนียม ก็ถือว่าเบาเลยทีเดียว คุณสุภาพสตรีจะเปิดฝากระโปรงเนี่ยสามารถใช้มือเดียวยกขึ้นมาได้แบบสบายๆเลย แต่บานใหญ่เหมือนกันนะ นี่สำหรับฝากระโปรงเขานี่ด้านข้างครับ ไล่มาเป็นชุดชายบันไดด้านข้างนะครับ แล้วมีสีเป็นเนวแบ็กนี่สลับกันนะ ตัดดูลายทำให้รถดูมิติตัวถัง มันดูบึกบึนแล้วก็เหมาะกับการลุย เวลาเราเปิดประตูนะครับเนี่ยจะกระแทกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอีกชิ้นหนึ่ง เป็นเหมือนตัว cover guard ได้อีกนะครับนี่โอ้โห และน้ำหนักประตูเนี่ย ถือว่าดีเลยครับ เปิดปิดเนี่ยนะ นี่ที่ผมบอกมีกล้องรอบคันบริเวณนี้ แล้วก็กระจกมองข้างเป็นสีดำนะครับ สวยงามเลย ราวหลังคามีมาให้ สามารถใส่แร็คแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ ของ Subaru เนี่ยใช้งานได้จริงครับ ประตูหลังนะครับ เปิด โอ้โห นี่น้ำหนักดีมาก แล้วก็มีการออกแบบโครงสร้างตัวถังที่ผมบอกว่าใช้เป็นรูปแบบตัวซับเฟรมสองชั้นนะครับ บริเวณกรอบด้านข้างของตัวถังรถ นี่แล้วมีจุดยึดด้วย เป็นบริเวณประตูด้านหลังนะครับ เข้ากับประตู จุดยึดแค่นี้เล็กๆน้อยๆ เวลาเกิดอุบัติเหตุก็จะทำให้โครงสร้างเนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เช่นกัน นี่ฝาถังน้ำมันอยู่บริเวณนี้ครับ เติมน้ำมันรองรับ อี สิบ นะครับ เครื่องยนต์มาตรฐาน Euro ไฟว์ ล้อหลังก็มีการใส่วัสดุเก็บเสียงมาให้อย่างดีเลย นี่แล้วคุณเห็นอะไรไหมครับ มียางป้องกันการกระเด็นของดินของน้ำละอองต่างๆ เวลามันจะฟุ้งออกมาจากบริเวณซุ้มล้อรถเนี่ย เป็นปีกออกมารับ อันนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ ถือว่าใส่ใจในรายละเอียดมากๆนะ ด้านท้ายก็มีก้านปัดน้ำฝนมาให้ ไฟเบรกดวงที่สาม เสาวิทยุเป็นแบบชาร์ก แล้วก็ตัวคาดฝาท้ายเนี่ย ไม่ใช่ไฟนะครับ นี่เขาทำเป็นแบบสี piano black มา ก็คาดกันให้มิติรถมันดูดี ดูสวยขึ้นมา มีกล้อง มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านท้ายมาให้นะครับ มีท่อไอเสียออกบริเวณด้านขวาของตัวรถ สวยงามเลยครับ ไฟท้ายอยู่บริเวณนี้นะครับ และเป็นไฟเบรกแล้วก็ไฟเลี้ยว สวยสวยครับ ดีไซน์รอบนี้มาดี นี่ฝาท้าย โอ้โห ระบบกลไก ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉิน ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ เขามีถาดไว้สำหรับใส่ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินมาให้ เดี๋ยวรถส่งลูกค้าจริงวันเปิดตัวจริง เดี๋ยวเราจะต้องดูอีกทีหนึ่งว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะสำหรับวันนี้คือเขามาจอดลงในโชว์รูมให้เรามารีวิวนะครับ มีการพับเบาะจากบริเวณนี้นะ แยกซ้ายและขวาพับเบาะแบบ สี่สิบหกสิบ นะครับ ม่านปิดสัมภาระด้านท้ายตัวนี้ อืม ก็มีมาให้ แต่ขอแขวน แขวนถุงกับข้าว แขวนถุงผ้าต่างๆ อืม อ่ะ สำหรับคันนี้ภายนอกก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในกันครับ มานั่งภายในห้องโดยสารของ Subaru Forester นะครับ โอ้โห พอกดสวิตช์ออนขึ้นมา มาตรวัดเรือนไมล์เขาจะเป็นแบบเข็ม แต่เป็นดิจิตอลกึ่งอนาล็อกนะครับ สวยงามดีแล้วก็ให้ความเป็นเอกลักษณ์มากๆ พวงมาลัยนะครับนี่ก็เป็นพวงมาลัย multifunction บริเวณด้านขวาไว้ควบคุมระบบ Advanced Active Safety นะครับ หรือระบบ EyeSight ของทาง Subaru นะครับ ก็จะทำงานร่วมกันกับตัวกล้องสเตอริโอของ Subaru ให้มาถึง สาม ตัว เพราะฉะนั้นมุมมองเขาจะกว้างมากกว่าคนอื่นแน่นอน การปรับโหมดการขับขี่นะครับ มี S Mode I Mode อยู่บริเวณด้านขวาของพวงมาลัยนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นที่ปรับ Infotainment เครื่องเสียงแล้วก็ซอฟต์ต่างๆนะครับ มี Paddle Shift มาให้ แล้วก็มีการตกแต่งของก้านพวงมาลัยเนี่ยแซมมาด้วยสี Piano Black นะครับ บริเวณก้านของพวงมาลัย สวยงามครับ เดินด้ายมาสีไม่ฉูดฉาดกำลังดีเลยครับ และผิวสัมผัส อืม ใช้ได้เลยครับ ดีมากครับ อ่า ปรับได้สี่ทิศทาง นี่ มาบริเวณตรงนี้นะครับ จะเห็นมีปุ่ม Trip Reset สามารถกดเลือกได้ เนี่ยผมชอบฟังก์ชันการใช้งานที่เป็นปุ่มกดแล้วก็แยกออกมาใช้งานแบบนี้ มันชัดเจนดี ไม่ต้องไปหานะครับว่าอยู่ตรงไหน บางครั้งเราเอาไปรวมไว้บนหน้าจอซะหมดเลยเนี่ย มันซับซ้อนไปกว่าจะกดกว่าจะดึงออกมาใช้นะครับ แล้วบริเวณจอ Infotainment นะครับของ Forester คันนี้ให้เป็นทรงแบบแนวตั้งมาขนาดใหญ่เลยทีเดียว รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ และมีนี่บอกมิเตอร์ต่างๆนะครับ การใช้คันเร่ง ค่า consumption ต่างๆ โหมดการขับขี่นี่เข้ามาเลือกอยู่ในนี้ได้ด้วยนะครับ นี่เป็น Snow Mode เป็น Normal Mode แล้วก็เป็น Mud Mode นี่พอกดปุ๊บเขาก็จะ confirm อืมนี่ครับสำหรับ Forester คันนี้น่าใช้นะเนี่ยระบบปรับอากาศก็เป็นแบบปุ่มสัมผัสนะครับ เพียงแค่คุณกดนี่อ่าแยกซ้ายขวานะครับ โซนด้านหน้ามี Wireless Charger มาให้ หนึ่ง ตำแหน่ง มี ยู เอส บี เอ หนึ่ง ตำแหน่ง Type C หนึ่ง ตำแหน่ง แล้วก็แจ็คนี่เป็นหัว เอ ยู เอ็กซ์ อีก หนึ่ง ตำแหน่ง หัวเกียร์ครับ ก็ยังคงความเป็น Subaru อยู่กดด้านหน้านะครับ แล้วก็เลื่อนเข้าเกียร์ สามารถเลือกใช้เป็นเกียร์แบบแมนนวลได้ด้วยเช่นกัน เพียงแค่คุณผลักคันเกียร์เข้าหาตัวนะครับ หรือจะเลือกใช้ที่ Paddle Shift ก็ได้ เบรกมือไฟฟ้าและมีปุ่มกดดูวิวของกล้องรอบคันนะครับ นี่กดบริเวณนี้จะแสดงบนหน้าจอนะครับ มีที่วางแก้วน้ำให้สองตำแหน่ง มี power outlet ให้ไฟ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ หนึ่งตำแหน่ง และสำหรับเบาะที่นั่งนะครับของผู้ขับขี่ของ Forester คันนี้ เบาะเนี่ยมีความกระชับและก็มีความนั่งสบายด้วย ด้วยวัสดุนะครับเป็นหนังสังเคราะห์ตัดกับผ้าแบบแนปป้า ก็ทำให้มีความนุ่มนวลนะครับ มีการตัดให้เข้ารูปนะฮะ เนี่ยกระชับโอบตัวเราพอดีเลย ทำให้เรารู้สึกว่านั่งแล้วมันมั่นคงกระชับแล้วก็ยังรู้สึกสบายไปด้วยนะครับ นี่นอกจากนั้นรถคันนี้แล้วเนี่ยเขายังมี Memory Seat ให้ถึง สอง ตำแหน่งนะครับ สามารถปรับเซตได้ที่บริเวณแผงประตู เท่านั้นยังไม่พอ สามารถ detect ใบหน้าเราได้ด้วยนะครับ จะสังเกตได้ว่าเวลาตอนเราก้าวขึ้นรถนะครับ หน้าจอเขาจะสแกนใบหน้าเรา เขาจะมีตัวเหมือนกล้องอินฟราเรดอยู่ด้านในบริเวณนี้ครับ คือผมมองด้วยตาเปล่าเนี่ยเห็นเป็นสีแดงๆอยู่ด้านในนะ ซึ่งเบาะรถคันนี้เนี่ยสามารถปรับได้ สิบ ทิศทางนะครับสำหรับผู้ขับขี่เป็นปรับไฟฟ้าทั้งสองตำแหน่งเลย และเขาสามารถสแกนใบหน้าเนี่ย Memory ไว้จำไว้ถึง ห้า บุคคล ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องเสียงต่างๆ กระจกมองข้างมุมมองแบบไหน เขาจะสแกนใบหน้าเสร็จแล้วก็ปรับให้คุณเป็นอัตโนมัติเลย ซึ่งเหนือกว่ารถอื่นๆที่ผมเคยเจอมานะสำหรับฟีเจอร์ฟังก์ชันนี้นะครับ และบริเวณที่แผงประตูก็มีการบุเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ นี่เป็น soft touch แล้วก็ตัดกับ Alcantara นี่เป็นลูกเล่นที่สวยงามนะฮะ นี่ตรงนี้เป็น piano black ตัดกับสีโครเมียม ถือว่าสวยงามมากครับ เดี๋ยวเราไปชมเบาะที่นั่งแถวสองตอนครับ นี่ดูองศาการเปิดของประตูแถวสองเนี่ย องศาเกือบ เก้าสิบ องศาเลยนะครับ นั่นนี่ดูที่วางโทรศัพท์เนี่ย เออ วางได้พอดีเลยนะครับสำหรับโทรศัพท์มือถือ อืม นี่สเต็ปการก้าวขึ้นสำหรับท่านั่งนะครับ อืม เดี๋ยวลองปรับเอนดูนะครับ นี่ ที่ปรับเอนจะอยู่บริเวณนี้นะครับ เป็นเชือกดึง นี่ เอนได้หนึ่งสเต็ปครับ โอ้ แต่หนึ่งสเต็ปเขาเนี่ยได้หลายองศานะครับ นั่งให้ดูนะครับ โอ้โห สบาย พอเอนแล้วรู้สึกว่าเปลี่ยนไปเลยอ่ะ อืม ท่านั่งอ่ะ ดูสิครับ แล้วก็ legroom โหเหลือเยอะมาก เพราะว่าแพลตฟอร์มของ Forester คันนี้เนี่ยครับ เขาบอกว่าจุดยึดแล้วก็ตำแหน่งพื้นที่วางระหว่างเบาะผู้โดยสารแถวหน้ากับผู้โดยสารแถวสองเนี่ย จะมีความ ยาวมากขึ้น ก็คือ legroom เราจะเหลือมากขึ้นนะครับ อืม อ่ะ นั่งให้ดูประมาณนี้นะ โห สุดยอดเลย เหลือเยอะจริง แล้วดูที่ผมบอกเนี่ย ปรับไปเห็นไหมฮะ step เดียวอ่ะ แต่ได้หลายองศาเลยนะ ดูความชัน ถ้าไม่ปรับ คุณก็จะนั่งอย่างนี้ฮะ ถ้านั่งแบบนี้นานๆ ไม่ไหวครับ มันจะหลังชันไปแล้ว จะเมื่อยล้า ที่ปรับอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่เป็นเชือกดึง แล้วก็ดันลงไป เนี่ย เอนได้เยอะเลย เห็นไหมฮะ นี่ หัวหมอนให้มาสามตำแหน่ง โอ้โห เจ๋งอ่ะ มีที่เท้าแขนมาให้ด้วย เดี๋ยวลองนั่งนะครับ โอ้โห เฮ้ย ผมเริ่มรู้สึกแล้วว่า รถคันนี้นอกจากเป็นสายครอบครัวแล้วเนี่ย อาจจะเป็นรถแบบประจำตำแหน่งก็ได้ด้วยนะ เพราะดูพื้นที่ภายในห้องโดยสารเนี่ย มันเหลือเยอะ เหลือเยอะจริงๆ ต้องยอมรับเลยครับว่ารอบนี้ โห Forester ให้พื้นที่มาเยอะมาก นี่ ผิวสัมผัสก็ดีนะครับ เป็นหนัง หนังเคาะ แล้วก็เป็นแบบผ้าหนังกลับเนี่ยเป็น Alcantara ตรงนี้เขาบุให้เป็นรูเนี่ย เพื่อระบายอากาศแล้วก็ให้มีความนุ่มนวลด้วย นี่ ดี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 จริงๆ โอ้ หลังคาเนี่ยเป็นสีดำภายในสีดำหมดเลย ทุกสีภายนอก key color อะไรก็แล้วแต่จะได้ภายในสีดำนะครับ แอร์ช่องปรับอากาศแถวสอง ก็ไม่ได้แยกโซนมานะครับ ก็รับอากาศจากด้านหน้า แต่มีพอร์ตชาร์จมาให้นะครับ Type C หนึ่งตำแหน่ง แล้วก็ ยู เอส บี เอ อีกหนึ่งตำแหน่ง บริเวณนี้เป็นสวิตช์ที่เขาแบงค์ไปเนี่ย ผมเข้าใจว่าตัวเวอร์ชั่นของต่างประเทศน่าจะมีระบบปรับอากาศที่เบาะด้วยนะครับ แต่ให้มาเท่านี้ก็โอเคแล้ว และที่สำคัญนี่ เป็นรถขับสี่ที่ตอนนี้อุโมงค์เพลาพวกนี้ไม่สูงแล้วอะ เมื่อก่อนคือต้องข้ามอย่างนี้นะครับ แล้วคนต้องนั่งตรงกลางเนี่ย ต้องค่อมอย่างนี้นะ เพราะว่าต้องค่อมอุโมงค์เพลา อุโมงค์เพลาจะสูงมาก นี่ อันนี้นั่งแบบนี้ นั่งได้ เออ โอเคครับ แบบนี้ถือว่าผ่านเลยภายในสำหรับวันนี้ก็พาชมไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องการทดลองขับเดี๋ยวติดไว้แล้วกันนะครับ ก็รอลุ้นอีกทีว่าราคาจะเปิดมาเท่าไหร่สำหรับ Forester นะครับ ตอนนี้เขาไม่มีรุ่นขับสองนะครับ มีเฉพาะรุ่น All Wheel Drive เป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นที่ผมเชื่อได้ว่าถ้าคนที่รักใน Subaru และชอบใน Subaru นะครับ อยากจะขยับไซส์ไม่ว่าจะเป็นจากตัว เอ็กซ์ วี รุ่นโมเดลก่อนนะครับ ตอนนี้ทำงานมีครอบครัว แล้วรู้สึกว่า รถเราอาจจะเล็กไปแล้ว รู้สึกว่าอยากจะขยับก็คันนี้น่าสนใจ ก็อยากจะฝากให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook TikTok YouTube คอนเทนต์เราทำไม่เหมือนกันนะครับ สาระน่ารู้ทั้งนั้นนะครับ สนุกสนานความบันเทิงมาครบเลยสำหรับวันนี้ผมเหน่งและทีมงาน DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ